ถึงที่หมายปลายทาง
ไม่ติดใส่เท
โอเค แผงล่าง พับลงมา แล้วก็เปิดฝาอีกด้านลงมา นะครับ เปิดประตู ยกขึ้น เราจะต้องจับอันนี้เราจะล็อกตัวนี้ก่อนไหมแม่ยกทีละตัวดีกว่ามั้ย ได้ไหม
ผมตาช่วยแล้ว
แล้วก็ ล็อกตัวนี้แม่ล็อกตัวข้างตัวข้าง ตัวยาวผมนี่ไงตัวนี้ไม่ได้ล็อกเลย